โอเคครับผมกันจอนเริ่มก่อน ดี เจ ชีวา drop the beat โอ้
Yeah
yeah
yeah เอ้ยคุย Yeah
I
โว้
I
โว้
I
ไอ้เชี่ยแม้กูไล่ไปเลียตะตุ่มหมาอ่ะไอ้เชี่ยแม้กูไล่ไปเลียตะตุ่มหมาอ่ะไอ้เชี่ยแม้กูไล่ไปเลียตะตุ่มหมาคุยไอ้เหี้ยเกียร์นะมึงอะแค่เบียวการศึกษาคุยมาเจอกูเนี่ยมาเจอกันรอบสิคุยไม่ใหญ่แม่มึงชอบขี่คุยเย็ดขี่แม่มึงไปสองทีแม่มึงติดใจคงชอบสิมาเจอกูมึงคงไม่รอดนี่ไม่มีมือมึงไม่ต้องหนีบคุยบอกว่าถ้ากูแดกแชมป์มึงก็คงไม่ต้องหลีกไม่ต้องหลีกทางคุยมึงโดนกูแน่เย็ดแม่ทางมึงโดนกูแก้สัตว์บอกว่ามึงอะโดนกูตบไปทำพ่อแม่มึงอะตกใจกูตบควายเย็ดแม่ไม่รอดชัวร์ไอสัตว์ไปคอกควายอย่างมึงควรคอกวัวมึงไม่ต้องกลัวว่ามึงจะหายเหงาไอสัตว์มึงโดนกูซะมึงอะหายเก่าเลยนะหน้าหี
ว้าว
คุยเอาหนึ่ง ไปโชว์ทุกงานเลยไอสัตว์แต่เขาไม่ได้จ้างนอกจากแรปตลกโปกฮาไหนหน้าฉี่มึงแรปเหี้ยอะไรได้บ้างวะไอสัตว์
ยาว โอเค และมาสรางวัล
กูไม่แรปตะคอกแบบมึงก็ได้ชนะมึงก็ได้ไอสัตว์ดูดิเย็ดแม่กูพูดเอาก็ได้ไอ้เหี้ย
ว้าว
ว้าวว้าว
ว้าว
ว้าว
ว้าวว้าว
ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวแม่งบอกว่ารามกูไม่คมแม่งบอกว่ารามกูไม่ตรงไอสัตว์แรปของมึงกว่าจะคมไอเหี้ยยัดแม่กูต้องงมโอ้โหกูบอกแม่งโคตรจะกระจอกแบบนี้เหรอที่จะชนะกูกูบอกว่าไม่มีวันไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนเฮ้ยมึงบอกกูแรปตลกกูแรปให้ดูแบบโหดโหดโหดไอเย็ดแม่มึงรู้ดีสัตว์ติดแม่เจอกูมาตบตบตบกูตบมึงไอสัตว์อย่าบอกว่ามึงกระจอกเกินไปไอเหี้ยเฮ้ยยังไง skill มึงอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งต่ำแม่งเตี้ยควยกูนอนแล้วก็ชนะมึงได้นอนก็ชนะมึงอะได้นั่งก็ชนะมึงง่ายๆกูลงมาก็ชนะมึงได้แล้วอยู่กับโอลิไมมึงอะโดนกูยิงตายไว้กระจอกชิบหายไอ้สัตว์เย็ดแม่ไม่เห็นมีอะไรเลยโว้ย
โอเค round round two let's go กันจอน
คุยมันไม่มีคนดื่มไอสัตว์จีบบริไมเมื่อกี้เดี๋ยวโดนบริไมทิ้งเหมือนคนอื่นไอ้เหี้ย คุย โดนกูฮุกชัวร์มอลลี่ไมแค่จีบมึงเอาคะแนนไอสัตว์มึงคงไม่รู้ตัวใช่คุยกูบอกว่าแรปเหมือนแมสเลยอ้อแรปยังไงก็ชนะโหแมสด้วยกูอยากแพ้เลยเหี้ยแมส
ว้าว
ไอสัตว์ถ้าแก่ก็เรียกแปะคุยชนะ กูได้เนี่ยฝันล้อหน้าหนังขี่ไม่ก็เหี้ยและไอ้สัตว์คุย แม้มึงยืนมายืนงงคุยบอกว่าดูดมึงหายทีเดียวเหมือนกับกูเดินดงเลยไอ้สัตว์อ้อเย็ดแม่แล้วยังไงดีคุยบอกว่าบอกกับแม้จะบอกให้ไปไกลๆตีนเย็ดแม่ บีมันยังไม่จบกูก็คงต้องตบมึงอีกรอบนึง ที่กูตบไอ้สัตว์จะพูดง่ายๆทั้งหมดคือกูไม่ได้ชอบมึง อ้อไม่ได้มีท่อรถเอาไปจี้ขาพ่อมึงแต่ว่าบอกว่าถ้ามึงหายไปแน่นอนแม่กับพ่อมึงลืมไอ้สัตว์คุย
โอเค rock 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 for Mad
ฮัลโหลพ่อ เอาเลยปะ
Oh
ชัวร์ชัวร์พ่อชัวร์
oh
เย้ ฮัลโหลแม่จัดเลยปะไอ้ยสู้เขาได้ลูกสู้เขาได้ลูกอ่าอ่าเย่ เย่ เฮ้ยกระจอกสัตว์เลยว่ะ เย็ดแม่ ไอ้เฮียนี่แรปแบบนิดนิดกูโหดแค่ไหนไม่รู้ไอ้สัตว์แต่ว่ากูโหดแบบอีสอีสอ่ะเอ
Oh
อ ก็บอกว่ามึงไม่มีกำลังหรอกควยสัตว์โหดแค่ไหนจะเป็นแชมป์มาเหมือนกับซัมดองควย
Wow.
ก็แม่งกระจอกชิปหายลามเฮี้ยๆควยสัตว์ทำมาบอกคิดขายอะไอ้เฮียแล้วแม่งกระจอกกว่ากู ไอ้เฮียมาโดนกูมึงอยากจะจีบเดี๋ยวโดนกูอัดรู้เออ กูบอกว่าทำมันร้องไห้ กูไม่จีบน้องไม้และกูจีบมึงก็ได้อะพี่ก็หล่อดีแล้วผมอยากจะมาดูดควย คุย ดูดิ ขนาดพนักงานอ่ะเขายังฟังรามกูอ่ะไอ้เฮียเนี่ยบ่นเฮียอะไร ไม่มีใครต้องการดูอ่ะโว้
โอเค ขอเสียงปรบมือกับคู่นี้ด้วยครับ ก็แน่นอนว่า ผู้ชนะในรอบนี้จะผ่านเข้าสู่รอบ Final Battle Judges three two one อ๋อ tie break one more time tie break ก็เกิดการเสมอกันอีกแล้ว Let's go.
เจอกันรอบสามก็ไม่ได้แอบอ่านและอ่ะเจอกันรอบสามมึงไม่ได้แอบอ่านและอ่ะเจอกันรอบสามมึงไม่ได้แอบอ่านและจะเจอกันซ้ำทำเหี้ยอะไรแค่นี้ก็แดกขาดแล้วไอ้เหี้ยแมสบอกว่าตบที่มึงอะปิวคุยมีทุกสิ่งทุกอย่างไอ้สัตว์แต่มึงไม่มี
ว้า ว
skill เย็ดแม่กูบอกว่าหน้าเหมือนเมากัญชามึงเดากันมามึงมี ทุกอย่างไอ้สัตว์แต่มึงไม่มีเชาวปัญญาเชี่ยคุยเชี่ยกูบอกว่าแต่สันดานเชี่ยโคตรอ่ะแล้วเป็นสัตว์มึงแพ้ไอ้เชี่ยอย่างเงี้ยมันเรียกโง่นะเชี่ยนี่เหรอคือคือคนที่อยากเจอคุยหีแม่มึงอ่ะแก่ไอ้สัตว์แต่กูก็อยากเบิร์นนะไอ้เชี่ยปลื้อนี่หีแม่มึงตดใส่ปากคุยแล้วไอ้สัตว์จดจดกันไอ้เชี่ยกูสดดีกว่าไอ้สัตว์คุยบอกว่าหน้ามึงอ่ะน่าสมเพชไอ้เหี้ยคุยกูบอกว่ากูไล่มึงอ่ะไปลงไปถนนเล่นให้รถเหยียบไอ้สัตว์กูเสียบมึงด้วยมีดกูคุยกูบอกว่าถ้าตีกูเหยียบหน้าบอกให้มึงรีบดูไอ้เย็ดแม่กูบอกว่ามึงอ่ะคงจะอยากโดนกูแลบคมๆง่ายๆแต่ที่มีดกูไม่ต้องจับคมไอ้สัตว์
Yeah. Okay, let Bass on the floor.
บอกกูไม่มีชาวปัญญาเดี๋ยวกูแรปแบบว่าสุภาพให้ดูก็ได้สวัสดีครับ
Oh.
พี่ พี่อย่าทำแบบว่ามามาหยาบใส่ผมอ่ะพี่อย่ามาทำแบบว่าหยาบหยาบใส่ผมอ่ะพี่อย่ามาทำแบบว่าหยาบหยาบใส่ผมเนี่ยไข่ไดโนเสาร์อ่ะส่วนเนี่ยไข่หงส์อ่ะเออก็บอกเลยก็ผมไม่ได้อยากเจอกับพี่อุ้ยอุ้ยอะไรอ๋อใกล้กากเอ้ยหนีดีดีกว่าไม่หนีละไอสัตว์เอาส้นตีนตีปากแม่งเลยคุยมึงหลบตากูแพ้และไอสัตว์เมื่อกี้มันหลบตาบูมอ่ะเอ้ยไอเฮียสบตามันยังไม่กล้าสบภูมิใจไหมแรปเปอร์เฮียมาแพ้ตัวตลกอ่ะเออมึงบอกให้รถมาชนเหรอมาชนกูเลยก็ได้เฮียมาชนเลยครับพี่ผมขอเออแต่ว่าเขายังไม่กล้าชนคุยรถแม่งยังไม่กล้าชนนะโห
ไอ้ แบบว่าหยาบหยาบใส่ โอเค โอเคครับ โอเค แต่ขออนุญาตอย่าทำแบบเมื่อกี้อีกนะครับครับผมขอบคุณครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นครับผมก็โชว์จินตนาการมีอะไรก็ใส่มาให้เต็มที่นะครับ โอเค และผู้ที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แก่กรรมการ three two one และการจอผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ขอเสียงปรบมือให้กับแมทด้วย